ไดอารี่ช่องห้า สวัสดีครับคุณผู้ชมครับเรามีนัดกันเช่นเคยนะครับทุกวันอาทิตย์แบบนี้นะครับเวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนะครับกับรายการไดอารี่ช่องห้านะครับตลอดรายการในวันนี้นะครับผมไม่อยากให้ท่านผู้ชมพลาดเลยนะครับเพราะว่ารายการของเรานะครับอัดแน่นไปด้วยเนื้อหาสาระและความบันเทิงนะครับเหมาะสมกับคุณผู้ชมทุกวันหยุดสุดสัปดาห์แบบนี้เลยครับ สำหรับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้นะครับกับทนายไดอารี่ช่องห้านะครับวันนี้จะคุยเรื่องกฎหมายอะไรนั้นคุณแตงกวารอท่านผู้ชมอยู่ครับ
สนับสนุนโดย บริษัทกฎหมายธรรมาภิบาลจำกัด
ต้อนรับคุณผู้ชมสู่ช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องนี้กับทนายไดอารี่ช่อง ห้า ค่ะ กับประเด็นที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะคะ คือประเด็นกฎหมายปกครอง โดยท่านวิทยากรที่ให้เกียรติกับช่วงนี้ของรายการเรานะคะ คือทนายปรเมศแดนดงยิ่ง ท่านเป็นผู้ชำนาญการประจำคณะกรรมาธิการการศาสนาวุฒิสภา และยังเป็นทนายความฝ่ายช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายสำนักงานคดีปกครองสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์ด้วย สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทนายปรเมศครับพอพูดถึงคำว่ากฎหมายปกครองนะคะสำหรับประชาชนฟังโอ้โหดูยิ่งใหญ่มากเลย
ครับ
ไม่ทราบขอบเขตนิยามเราคงต้องตั้งต้นกันตรงนี้ก่อนว่า
อ่าใช่ครับ
นิยามของกฎหมายปกครองเนี่ยคืออะไรแล้วเกี่ยวข้องกับประชาชนยังไงบ้างคะ
ครับ
ก็ตามที่พูดมานะครับก็ว่ากฎหมายปกครองเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่เป็นกฎหมายที่มีผลกระทบต่อประชาชนเป็นวงกว้างนะครับ
ครับ ครับ
กฎหมายปกครองเนี่ยครับเป็นกฎหมายแขนงหนึ่งในสามแขนงของกฎหมายมหาชนกฎหมายมหาชนจะแบ่งเป็นสามนะครับเป็นรัฐธรรมนูญปกครองและ
ครับ
อ่า
กฎหมายการคลังนะครับส่วนของกฎหมายปกครองเนี่ยเป็นกฎหมายที่วางระเบียบกฎเกณฑ์ในการใช้อำนาจของฝ่ายปกครองหน่วยงานทางปกครองเนี่ยก็มีหลายระดับนะครับตั้งแต่ราชการส่วนกลางส่วนภูมิภาคส่วนท้องถิ่นส่วนกลางก็พวกกระทรวงกระทรวงทบวงกรมส่วนภูมิภาคจังหวัดอำเภอส่วนท้องถิ่นแล้วที่เรารู้จักกันอบจอบตเทศบาล
ครับ ครับ ครับ
อ่า
ครับ
อ่าอ่า
ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
กูกทมเมืองพัทยาอะไรพวกนี้
อ่าโอเค
ค่ะ
ส่วนนอกเหนือจากหน่วยงานทางปกครองเหล่านี้นะครับก็จะมีส่วนราชการอื่นนะครับหน่วยงานอื่นของรัฐต่างๆผมก็จะไม่ไม่ ไปเยอะมากนะครับแล้วก็ฝ่ายปกครองนอกจากจะเป็นหน่วยของหน่วยงานทางปกครองแล้วก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ของรัฐ
ครับ อ๋อครับ
เช่น ระดับอธิบดีระดับผู้อำนวยการกองระดับผู้บังคับบัญชาของหน่วยงานต่างๆ
อื ม
ครับ
ค่ะ
เหล่านี้เนี่ยเป็นผู้ที่ใช้อำนาจทางปกครองที่เป็นกฎหมายระดับปกครองกฎหมายปกครองมาจากตรงไหนก็เป็นกฎหมายที่อยู่ในพระราชบัญญัติอยู่ในกฎหมายในระดับต่างๆต่ำกว่าพระราชบัญญัติก็มีกฎกระทรวงประกาศกระทรวงระเบียบข้อบังคับ
ครับ
อะไรต่างๆพวกนี้เป็นกฎหมายปกครองถามว่ากฎหมายปกครองเนี่ยมันแตกต่างจาก กฎหมายแพ่งกฎหมายอาญาอะไรยังไง
อ่ายังไงคะ
กฎหมายปกครองที่แตกต่างที่เห็นได้ชัดคือเป็นกฎหมายที่บังคับใช้กับประชาชนโดยเกิดจากฐานอำนาจของกฎหมาย
ครับ
หลายๆส่วนเช่น
อืม
กฎหมายที่ออกจากพระราชบัญญัติจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้อำนาจของอบตอบจเทศบาล
ครับ
นะครับใช้บังคับกับบุคคลที่อยู่ในในท้องถิ่นนั้นๆเวลาออกคำสั่งมาปุ๊บคำสั่งเหล่านี้ไปกระทบกับสิทธิ์ของเขาเพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ยจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับประชาชน
อ่า
นอกจากนี้แล้วกฎหมายปกครองยังเป็นกฎหมายที่ เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างรัฐกับรัฐ
ครับ
ซึ่งจะไม่ใช่เอกชนเอกชนกับเอกชนส่วนเอกชนกับเอกชนคือการซื้อขายการโน่นนี่นั่น
อ่า
อ
ซึ่งมันจะแตกต่างกันื
ม
ครับ
นะครับกฎหมายปกครองหนึ่งจึงมีผลกระทบกับต่อภาพรวมของสังคมนะครับ
ค่ะ
ครับไอ้กฎหมายปกครองเนี่ยนะฮะใครเป็นผู้มีอำนาจใช้บังคับครับ
คนที่มีอำนาจใช้บังคับก็คือหนึ่งหน่วยงานทางปกครองที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะครับ
อืม
ครับ
ก็คือ
กระทรวงทบวงกรม
ใช่ครับ
อ่า
ต่างๆค่ะ
ใช่ครับนอกจากหน่วยงานแล้วก็คือเจ้าหน้าที่ของรัฐเจ้าหน้าที่ของรัฐในหน่วยงานนั้นๆเป็นผู้ใช้อำนาจ
เจ้าที่ของ ครับ
จะออกมาในหลายๆลักษณะเช่นเรื่องของการออกคำสั่ง
ครับ
ออกกฎเช่น
ครับ
ภายในหน่วยงานเช่นสั่งไล่ออกจากราชการลงโทษทางวินัยอะไรพวกนี้หรือแม้แต่การออกคำสั่งให้ประชาชนปฏิบัติหรือไม่ปฏิบัติอย่างใดอย่างหนึ่ง
อ่า ครับ อืมครับ
นะครับ เป็นกฎหมายปกครองครับ
ขอบเขตของกฎหมายปกครองค่อนข้างกว้างแล้วก็มีพลังที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่นะคะ
กว้าง ครับ
เราประชาชนเองมีสิทธิ์มีอำนาจใดบ้างที่จะตรวจสอบย้อนกลับไปถึงผู้ใช้อำนาจในกฎหมายปกครองนี้บ้างคะ
กระบวนการตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจของของฝ่ายปกครองนะครับก็มี ตรวจสอบโดยฝ่ายปกครองด้วยกันเองประการหนึ่งอีกประการหนึ่งคือตรวจสอบโดยองค์กรตุลาการคือศาลในเมืองไทยเราก็คือศาลปกครอง
ครับ ศาลครับ
การตรวจสอบโดยฝ่ายปกครองด้วยกันเองคือการใช้ระบบบังคับบัญชาตามลำดับชั้นเช่นฝ่ายปกครองที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่เป็นผู้ผู้มีอำนาจในการใช้อำนาจทางกฎหมายปกครองระดับ
อืมครับ
ค่ะ
ระดับเจ้าที่เนี่ยเวลาออกคำสั่งไปแล้วจะถูกกลั่นกรองโดยผู้บังคับบัญชาเหนือชั้นขึ้นไป
อ๋อครับ
อ
ประชาชนเวลาถูกได้รับคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอุทธรณ์หรือโต้แย้งคำสั่งนั้นขึ้นไปได้
ืม
ครับ
ประมาณนี้นะครับนี่คือตรวจสอบโดยฝ่ายปกครองด้วยกันเองนะครับ
ครับ
อีกอันหนึ่งที่ผมว่าตรวจสอบโดยองค์กรตุลาการคือศาลปกครอง
ครับ
ศาลปกครองเนี่ยนะครับถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อวัตถุประสงค์ในการให้ประชาชนเนี่ยสามารถเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางปกครองโดยการตรวจสอบถ่วงดุลการใช้อำนาจของฝ่ายปกครองประการหนึ่งสองคือเพื่อที่จะ ปกป้องคุ้มครองสิทธิเสรีภาพของประชาชนไปในขณะเดียวกันด้วยครับ
ครับ
วันนี้เราได้เห็นภาพรวมได้รู้จักกฎหมายปกครองในแง่ของนิยามแล้วก็ขอบเขตนะคะว่าเป็นความสัมพันธ์ระหว่างใครกับใครบ้าง คุณผู้ชมคะในรายละเอียดเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายปกครองเดี๋ยวสัปดาห์หน้ามาพูดคุยกันต่อโดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเกิดกรณีที่เป็นข้อพิพาทเป็นความสงสัยของสังคมในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายปกครอง
ครับ
ตอนนี้มีหลายข่าวเลยกำลังเป็นที่สนใจของประชาชนอยู่นะคะเดี๋ยวสัปดาห์หน้าทนายปรเมศร่วมพูดคุยกับเราต่อ
อ่าใช่ครับ ครับผม
สัปดาห์นี้นะคะเดี๋ยวเราลากันไปเพียงเท่านี้กับช่วงรอบรู้กฎหมายเรื่องหนี้กับทนายไดอารี่ช่อง ห้า กับแตงกวาแล้วก็พี่ทนายนิพนธ์ค่ะ
ไดอารี่ช่องห้า